ตัวอย่างสิบสาม ออกซิเจนสิบโมลอ่ะตอนนี้ไปเร็วหน่อย โจทย์ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย ความหนาแน่นเท่าใดเอาออกซิเจนสิบโมล แก๊สออกซิเจนเรามีอยู่สิบโมล อุณหภูมิ อ๋อเท่าไหร่นะ อ๋อ หนึ่งจุดศูนย์ <laughs> เออช่วยช่วยบอกด้วยนะโทษทีโอ้ หนึ่งจุดศูนย์โมล ใส่แว่นยังไม่พอต้องใส่แว่นสองชั้นนะ <laughs> อุณหภูมิเท่าไหร่นะ หกสิบสองอ้าวจัดเลยสองร้อยเจ็ดสิบสาม บวกกับหกสิบสองก็เป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยสามสิบห้าใช่ไหม สามร้อยสามสิบห้าหน่วยเป็นเคลวินละ นะ ความดัน สามจุดสี่ห้า บรรยากาศ P สามจุด สี่ห้า บรรยากาศ อ่า มีความหนาแน่นเท่าใด อ่ะความหนาแน่นครับ ความหนาแน่นในที่นี้นะครับ อ่าดูเราอาจจะใช้ ให้มันสัมพันธ์กับอะไรนะ ให้ความจริงแล้ว ความหนาแน่นถ้าหน่วยมวลเป็นกรัมปริมาตรก็ควรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหม เป็นกิโลกรัมมวลเป็นกิโลกรัมปริมาตรก็ควรจะเป็นลิตร แบบนี้ใช่ไหมฮะลูกบาศก์เดซิเมตรแต่อันนี้ไม่เป็นไรเราจะได้ไม่ต้องแปลงหน่วยอะไรมากมาย เราอาจจะใช้ความแน่นเป็นหน่วยเป็นอะไรฮะ เพราะว่าตรงนี้โมล มันก็ต้องมีมวลโมเลกุลอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือออกซิเจนมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ครับ สิบหกคูณ สองเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามสิบสองกรัมต่อโมลนะฮะมวลโมเลกุลของออกซิเจนนะ แสดงว่ามีมวลเป็นกรัมแล้วก็มีมีปริมาตรไหมตรงนี้ ปริมาตรได้บอกไหมโจทย์ได้บอกป่ะ ก็ไม่ต้อง เราอาจจะใช้ เออแล้วแล้วอีกตัวนี้ตัวเลขหนึ่งครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง บรรยากาศนะครับ ลิตรนะมีลิตรแสดงว่าเราใช้มวลเป็นกรัมต่อลิตรก็ได้เราจะได้ไม่ต้องตัดทอนหน่วยอื่นๆออกไปโอเคไหม นะต่อโมลนะครับต่อเอ่อต่อโมลนะ ต่อโมลต่อเคลวินแบบนี้โอเคไหม อ่ะ เริ่มเลยความหนาแน่น เท่ากับอ่ะตรงนี้เลยนะครับความแน่นเท่ากับ เท่ากับตรงนี้เลยเดี๋ยวเขียนไม่พอ ความหนาแน่นของเรามีหน่วยเป็นกรัมต่อลิตรเอาเริ่มเลยเร็วเอามวลขึ้นต้นก่อนเลยใช้อะไรขึ้นต้นครับ ใช้อะไรขึ้นต้น ไหนเช็คดูมวลเป็นกรัมนี่ตามหน่วยของความหนาแน่นในที่นี้เราตกลงกันว่าใช้หน่วยมวลเป็นกรัมต่อปริมาตรเป็นลิตรโอเคไหมเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน factor อื่นอีก ไหนมวลเป็นกรัมมีตรงไหนบ้างเช็คดูแล้ว เจอยัง เจอแล้วคือ สามสิบสองกรัมมีกี่โมล หนึ่งโมลอย่าลืมมันพ่วงมาด้วยนะครับ เออสามสิบสองกรัมมีหนึ่งโมลอ่ะต่อไปครับ เราจะตัดโมลละ ตัดโมลไหนโมลอยู่ตรงไหนอีกครับนี่ อยู่นี่ ใช่ไหม โมลตัวนี้ใช้แล้วนะครับ โมลที่อยู่ในค่าคงที่แก๊สไง แต่เราต้องทำให้เป็นตัวคูณดังนั้น เราทำให้เป็นส่วนกลับอีกทีไหมฮะ ทำอ่าคูณด้วย เศษหนึ่งส่วน ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่งอ้าวโมลเป็นตัวหารก็เอาขึ้นมา เออเป็นตัวคูณเอาหน่วยหน่วยไม่ต้องเขียนตัวคูณก็ได้ อ่าหน่วยเป็นโมล คูณเคลวิน ส่วนด้วย บรรยากาศ คูณกับลิตร อ๋อตอนนี้ตอนนี้ได้แล้ว หน่วยเป็นกรัม ต่อ ลิตรโอเคไหม หน่วยมีแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะไปตัดทอนหน่วยอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ตอนนี้เราจะคงไว้หน่วยเป็นกรัมที่ครูบงเอาไว้นะฮะกับหน่วยเป็นลิตรเราจะได้ กรัมต่อลิตรโอเคไหม อ่ะที่เหลือตัดทอนฮะ นี่มาดูครับบรรยากาศตัดทอนบรรยากาศก็เอามาคูณใช่ไหมกี่บรรยากาศครับ สามจุดสี่ห้า บรรยากาศ นะครับ ตัดอุณหภูมิเคลวินก็เอามาหารนะครับส่วนด้วยกี่เคลวินนั่นเนี่ย สามร้อยสามสิบห้าเคลวิน หมดหรือยัง หมดแล้ว เคลวินตัดเคลวินบรรยากาศตัดบรรยากาศ ก็ได้เป็น กรัมต่ออะไรครับ กรัมต่ออะไร กรัมต่อ ลูกบาศก์เดซิเมตรเรียบร้อยถูกไหมฮะ โอเคนะ